ใช่ไหม
มั้งนะครับที่เห็นนะ
อ๋อ
อืมเลยแค่วันพุธ
แล้วทีนี้เราก็มีเวลาแค่ กี่วัน3 วัน วันจันทร์เราก็มาเปิดโรงเรียนแล้ว
อืม
นั่นแหละ
ใช่
แม่บอกว่าเดินทางวันไหนนะ
กลับวันอาทิตย์เดินทางมาศุกร์กลับวันอาทิตย์
อ๋อ ครับ
วันจันทร์วันศุกร์วันอาทิตย์
อ๋อ
โอเคสรุปไปไหนก็ได้ ไปเปิดหูเปิดตาสักนิดหน่อย
ใช่เดี๋ยวดู ดูเดี๋ยวที่ไหนมันน่าไปก็ไปแหละ
อืม
เนี่ยน้าอยากถามเพื่อความมั่นใจว่าน้ำมนต์อยากไปหรือหมิวอยากไปแต่เขาฟังดูน้าว่าน้าหมิวจะอยากไปมากกว่า
ไอ้มิวมันอยากไป
ผมยังไม่รู้เลยสยามมีอะไร
<laughs> สยามเมืองเป็น ห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่มาก
อืม
เออใหญ่มากจริงๆเออมี
ก็มีโรงหนังมีโน่นมีนี่เหมือนกันนั่นแหละ
หาดูหนังแหละ
ร้านอาหารที่กว้างมาก
อืม
ไปหาดูหนังแหละ
เออ
อืมก็เป็นนั่นแหละ
ชิล
ของอร่อยๆเยอะแยะมากเลย
แล้วก็
ไม่รู้จักด้วยซ้ำตอนเนี้ย
ขึ้นรถไฟ ฟ้าอะไรอย่างเงี้ยแหละ
อืม
รถไฟฟ้าขึ้นแล้วงั้นไปสิไปนี่ไปเซ็นทรัล
ขึ้น BTS อ๋อ
อืม
เพราะถ้าไปรถตัวเองอ่ะมันไปไม่ได้
เซ็นทรัล
<laughs> รถมันติด
อืม
ครับ
แต่แบบสถานการณ์เลยแบบขึ้นปุ๊บนี่แบบ เงียบต้องเงียบอะห้ามพูดเลย
โหถ้าไปกรุงเทพนี่ถ้าไปรถมันก็ติดนะแต่ถ้าเดินแบบ ใช้แบบ BTS โอ้โหขึ้นลงขึ้นลงนี่ก็สนุกนะ
ใช่
เออมันไม่ติดไง
ชิวๆเร็วมาก
มันไปได้หลายที่เลย
แค่ต้องจำให้ได้ว่าต้องลงตรงไหนขึ้นตรงไหน
อืมไปพารากอนไป
เพราะถ้าจำผิดที่ก็ลงผิดเลย
เซ็นทรัลอย่างเงี้ย
เซ็นทรัลไปหมดแล้วไม่ค่อย
แล้วไปอะไรที่ลิซ่ามาลิซ่ามาเลยนะ
เออแล้วลิซ่าไม่ได้ไปกับพี่แอนเนาะ
เปลี่ยนนะไป
พี่แอนไปแต่เราไม่ไป
อืม ตอนนั้นที่ไปเขาน์ดาวน์ลิซ่ามาที่อะไรนะ
เราอยาก
เอาจริงอ่ะตอนแรกอ่ะ ไม่ได้คิดว่าจะไปซ้ำแม่ชวน คือแม่แค่เห็นว่ากดติดตามลิซ่าก็เลยว่าอยากจะให้ไป
<laughs> ไม่ก็ อ่
เพียงว่า
อืม
า
ชอบผมก็ให้กดเฉย
อ่า อ่า
ครับ
ๆก็แบบเห็นเขาแบบกดกันก็เลยกดด้วยแต่ไม่ได้ทำอะไรหรอก
อืม แล้วอันนี้ที่ไปนี้โทรหาพี่โอมยังครับ
โทรเรื่อย
บัวคุยแล้ว
โทรแล้วอืม
คุยเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไป
ๆก็แม่คิดถึงพี่โอมแหละก็อยากพาไปนั่นแหละ
พอดีบอกโมงบอกช่วงนี้ผมก็ปิดเทอมผมอยากไปหาพี่
อืม
อืม
ก็ไปหาเล่นบ้าง
ค่ะ
ก็ก่อน
อืม
ตกลงตอนเย็นนี้กินข้าวกับอะไร
นั่นแม่ครัวถามแล้ว
เอา แม่ครัวถามอีกแล้ว
หรือว่า
คั่วไข่
หรือว่าอีกไหมคั่วไข่
คั่วไข่อีกแล้ว
ทอดไข่
ไข่เหมือนเดิม
คั่วคั่วคั่ว
คั่วไข่
ออกคั่วไข่
คือไม่น้ำมันมันไอ้นี่ตัดมือ
ไม่น้ำมันไม่น้ำมัน
มันสดอร่อยดี
คั่วแบบน้ำอร่อย
เออ
เมื่อคืนนี่อร่อยอยู่บ่
โอ้
แซ่บอยู่
ใส่ปลาแดกได้เมื่อคืน
ไข่สุกไปหน่อย
อืม
ไข่สุกไปหน่อยนะย่า
ไข่สุกไปหน่อย
มันเลยแข็ง
แข็งบ่
อืม
อืม
นั่นแหละ
ป้าใส่ปลาแดกได้เมื่อคืนป้ามาเดี๋ยวกลับไปพักผ่อน
วันนี้ได้แบบแวะไปที่กกอกด้วยใช่ไหม
แป๊บเดียว
เจอนิกกี้ไหมนิกกี้เป็นไง
ไม่ได้เจอเลยปุ๊บลงถึงเรียนปุ๊บส่งเรียนปุ๊บ
อ๋อ
โอ
แบบโยนโยนโยน้โยนพี่แอนลงปุ๊บไปลงอย่างงี้ป้าป้าเลยเหรอ
ไปเลย อืม ลงปุ๊บ
ปิดประตู
คุยปุ๊บปุ๊บอะไรนิดหน่อยไปเลย
เปิดประตูแอนลงปิดประตูกลับเลยบอก
เร็วมากรวดเร็วทันใจ
โอ
เออ
ไม่ได้กินข้าว้ไม่ได้กินข้าวบ่ไม่ได้กินข้าวบ้านย่าบ่
อืม
ไม่กินข้าวแค่ไอ้ร้านสเต็ก
มา
อืม
อ๋อ
มื้อนั้นแหละแล้วก็แวะปุ๊บแล้วก็ไปเลย
มาอืม
อืม
แค่ครั้งเดียวนะพี่แนกก็ยังอยู่ตอนนั้นแหละ
เออ
มา
อืม
อ่ะ
กินข้าว
ได้ข่าวว่าเดี๋ยวกินข้าวเสร็จจะปริ้นงานหรือเปล่าครับ
เนี่ยกินข้าว
ไปปิดเรียบร้อย
โอ้สุด
เรียบร้อย
แล้ว
ยอดมากปริ้นเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
โอ้โหอะไรเนี่ย
พี่แอนจัดการไปหมดแล้วแค่ไปนั่งกดปุ๊บให้มันออกเป็นกระดาษก็พอ
อ่ะแล้วพรุ่งนี้ก็แพ็คใช่ไหม
เรียบร้อย
พรุ่งนี้ก็เล่นต่อ
<laughs>
อ๋อพรุ่งนี้ก็ลุย
เอาเร็วเดี๋ยวถ้ามันลำบากจริงๆค่อย
ดู
มีเยอะ
ว่าจะไปช่วย
อีก
ไหมมีเยอะไหมเมื่อกี้ที่ปริ้นเมื่อกี้
ประมาณก็ประมาณเดิมประมาณ17กว่าๆเท่าที่ดู
เหรอ
ปึกมันก็ประมาณ
โอเค
เท่าเดิมๆ
ไปโอเคเข้าบ้าน
เอออ่ะ
โอเคไปพักผ่อน
เหนื่อยขี่รถมาทั้งวัน
อ่ะพักผ่อนฮะพักผ่อนพัก
นั่นแหละถามแค่นี้โอเค
โอ้
ผ่อน
ขอบคุณครับ
ยไม่ต้องพักผ่อนค่อยหลับตลอดทาง
โอ้โหบอสน้อย <laughs> ข่าวว่าอินทิราอาบน้ำเสร็จแล้วเตรียมที่จะรำ
เสร็จแล้ว
ค่ะแต่เลื่อนรำเนาะ เพราะว่าน้องเพลียแล้ว
เด็ดขาด
เดี๋ยวยัด ถือ
เอามันมาบัดนี้
เอามันมา
เอามันมา
ตรงนี้แหละอ่ะ ตรงนี้แหละ เอามันมาเอามันมา โอ้ยมองเห็นแล้วนะมองเห็นแล้ว เต็มคาราเบล อ้าวอันนี้ยังนี่ มันคืออะไร